อ่า โอเคนะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่ม เดี๋ยวจะให้รหัสห้องไปนะครับ ให้เราใส่เลขด้านบนนะครับ เป็น สี่ห้าเก้าสองสาม ส่วนด้านล่างตรง nickname ตรงชื่อใส่ชื่อเราลงไปนะครับ ใช้ตัวย่อก็ได้
สีอะไรนะคะ
สี่ห้าเก้าสองสาม ตรงโค้ดนะครับ
ชื่ออะไรก็ได้ชื่อเล่นก็ได้
ใช่ครับ ชื่ออะไรก็ได้ลูก อ่า อย่าพิมพ์คำว่าอะไรก็ได้มานะ นะครับ อืม
ไม้อะไรดีอ่ะไม่ต้อง
เราจะเห็นข้อสอบหรือยังเอ่ย อ่า ข้อสอบแล้วก็จะมีคำตอบให้เราเลือก A B C D นะครับ อ่า เราเลือกเสร็จแล้วกด submit นะครับ
เราใส่เอง
อ่า ตอนนี้ยังมีแค่คนเดียวอยู่นะครับ มีไหมครับ ในมือถือมีไหม submit มายัง
กำลังโหลดก่อนเข้าร่วมเลยนะคะ
ครับผม เจอข้อสอบยังคำถามข้อหนึ่งข้อมูล Data หมายถึงข้อใดใช่ไหมครับ คือหรือยัง อ่า แล้วมาเห็นไหมครับ มันมี A B C D ข้างๆ ใช่ไหมครับ เราก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องลงไป เราเลือกข้อไหนกดข้อนั้น เสร็จแล้วคลิกที่ Submit ที่เป็นปุ่ม มีไหมมีปุ่ม Submit ไหม ไหนเอ่ย ขอดูก่อน
คน
สไลด์อ๋อแสดงว่าตรงนี้ไม่มีใช่ไหมเดี๋ยวคุณดูก่อนแป๊บนึง
ไม่หนูกดไม่ได้อ่ะ
แป๊บหนึ่งลูก ตอนนี้มีคนเข้ามายี่สิบห้าคนแล้วเอ๊ะทำไมไม่มีตัวเลือกอ่ะ
ไม่ได้
อ๋อโอเค เดี๋ยว restart ใหม่ อ่ะโอเคครับได้ละทุกคนเลือกยัง มี submit หรือยังครับตอนนี้ อ่าโอเคกดมาเลยลูก รอแป๊บหนึ่งครับตอนนี้กูเพิ่งเปิดสตาร์ทไปมีเวลาให้หนึ่งนาทีนะครับสำหรับข้อนี้ อ่าใช่ครับเสร็จแล้วกด submit ลูก ตอนนี้มีคนเข้ามาละเรื่อยๆนะครับตอนนี้มีอยู่ แปดคนแล้วที่ครูเห็นนะครับ อ่าเลือกคำตอบแล้ว submit ครับเหลือเวลาอีกสิบนาทีครับไอ้สิบวิครับสิบวิ อ่า โอเค อ่าเดี๋ยวครูครู save ตัวนี้ก่อนเดี๋ยว restart ให้ใหม่ นะครับ ใจเย็นลูกเดี๋ยวอันนี้ลองใหม่เนาะเพราะว่ามันเป็นตัวใหม่นะครับใจเย็นๆ อ่าเดี๋ยวลองใหม่เนาะเดี๋ยวลองใหม่แป๊บหนึ่ง เพราะว่ามันต้องต้องเคลียร์ก่อนโอเคอ่ะลองกดเข้าไปใหม่ตอนนี้น่าจะ detect เข้าไปใหม่ละ ครับเรื่องอะไรก็ได้ลูกลอง test เฉย เพราะเกิดเวลาครูอยากจะสอบรายละเอียดจะได้ลองใช้ตัวนี้ได้ อ่าตอนนี้มีคนเข้ามาตอบสิบเก้าคนละ นะครับ เหลือเวลาอีกสิบเอ็ดวิ อ่าโอเคคราวนี้นะครับจากตัวอย่างที่ให้นะครับเป็นการใช้แอป นะครับที่ชื่อว่า classpoint นะครับ classpoint เป็นแอปที่สร้างขึ้นจากโปรแกรม PowerPoint หรือว่าเป็นในส่วนของ plugin นะครับที่ให้มาคราวนี้ก็จะมีคนที่ตอบถูกเข้ามานะครับ อยู่ด้วยกันทั้งหมดอยู่สิบเอ็ดคน นะครับ แล้วก็ มีคนที่ตอบข้ออื่นนะครับอยู่อีก แปดแล้วก็อีกหนึ่งคนก็คือเก้าคน คำตอบข้อนี้นะครับ อ่านี่คือคำตอบนะครับ เดี๋ยวขอดู view response ก่อน อ่า โอเคขอเทส ข้อต่อไปนิดนึงนะครับมันมีโจทย์หลายข้อนะครับ ขอลองเป็นข้อนี้บ้าง ข้อนี้ให้เป็นเขียนนะครับแป๊บหนึ่งครูจะยังไม่ได้เข้านะครับ อ่า
อาจารย์คะไม่ต้องใส่รหัสเลยนะคะ
ไม่ต้องครับก็รหัสตัวเดิมครับ อ๋อรหัสเป็นสี่ห้าเก้าสองสามครับ ข้อนี้จะให้เรา ตอบสั้นๆนะครับถามว่า กระบวนการ process ประกอบด้วยอะไรบ้างเราเห็นโจทย์ไหมด้านข้างเห็นช่องว่างให้กรอกไหมครับอ่าเราเข้าไปกรอกด้านข้างลูก กระบวนการ process ประกอบด้วยอะไรบ้างอ่ะตอบมาได้เลยครับ เนาะ มีเวลาให้ตอบอยู่หนึ่งนาทีนะครับ ขอดู response นะครับตอนนี้ขอดู response อ่า เดี๋ยวขอเซฟไปก่อนนะครับ ใครอยากตอบใหม่เดี๋ยวเข้าไปใหม่ลูกแป๊บหนึ่ง อ่าครูให้เข้าไปใหม่อันนี้รอบใหม่ เนี่ยเลขตามนี้เลยครับอยู่มุมบนเนี่ยลูก สี่ห้าเก้าสองสามเนี่ยครับ อ่าเนี่ยครับมีคนตอบมาแล้วครับ ว่าอันนี้เป็นเป็นคำถามแบบมีการตอบเมื่อเป็นคนตอบมาก็จะมีการขึ้นโชว์ แบบนี้ นะครับจากสองคนเข้ามาตอบ อันนี้คุณตั้งเวลาไว้ประมาณหนึ่งนาทีนะครับก็จะมีคนตอบมาได้เร็วสุดนะครับ ตอนนี้ก็จะหมดเวลาละ อ่า หมดเวลาแล้วคราวนี้ก็คือคนที่ตอบเร็วที่สุดก็จะมีคนตอบอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้าคนแต่ยังไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะ นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเดี๋ยวเปิดให้ใหม่ใจเย็นๆนะครับ อ่า เดี๋ยวคุยปรับเวลาก่อนแล้วกันเดี๋ยวครูปรับเวลาให้แป๊บหนึ่งนะครับ
มันได้แค่ยี่สิบห้าคน
อ่าเดี๋ยวขอปรับเวลานิดนึง เมื่อกี้ปรับเวลาแค่หนึ่งนาที
มันเข้าได้แค่ยี่สิบห้าคนเองค่ะ
อะไรนะ
มันจำกัด
อ๋อจำกัดแค่ยี่สิบห้าคนไม่เป็นไรเดี๋ยวลองก่อนลูกเพราะว่าตอนนี้เราใช้เป็นลักษณะของตัวปกติหรือ basic นะครับ basic จะได้แค่ข้อสอบจะทำได้แค่ห้าข้อและคนเข้าได้ยี่สิบห้าคนเนาะได้ให้เวลาเพิ่มมาเป็นสามนาทีนะครับข้อนี้
อะไรนะเขาเรียกอะไรวะ
อ่า
แกขึ้นแม่เข้าได้เจ็ดแปดแล้ว
เดี๋ยว restart แป๊บหนึ่งลูก โอเคแล้วครับ restart ละ อ่าโอเคอันใหม่ได้แล้วลูกเจนแป๊บหนึ่งลอง test ก่อนเนาะใหม่ทั้งคู่นะครับตัวนี้เอามาให้เราลองเล่นเฉยๆ ตอนนี้เข้าได้ไหม ได้แล้วเนี่ยเนี่ยมีคนเข้าแล้วลูกใจเย็น อันนี้ครูให้เวลาเพิ่มนะครับเป็นสามนาที คำตอบเพื่อนก็จะประมาณนี้นะครับ จะได้เทสไปด้วยเนาะว่าใช้ยังไงเพราะว่าครูเป็นคนออกข้อสอบครูยังไม่รู้วิธีการใช้เลย ของคนปลายทางถึงคนใช้นะครับว่าเขาจะตอบออกมาแล้วมันจะขึ้นแบบไหน นะครับ ตอนนี้เข้ามาสิบห้าคนเนาะ นะครับด้านล่างนะครับด้านล่างตอนนี้คนเข้ามาสิบหกคนละที่ตอบคำถามนะครับสิบเจ็ด สิบแปด อ๋อได้สูงสุดแค่ยี่สิบห้าใช่ไหมนะครับ อ่าตอนนี้ยี่สิบแล้วนะครับ ยังไม่ได้มีให้คะแนนอะไรนะลองทดสอบโปรแกรมเฉยๆนะครับ ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ มีเพิ่มอีกไหมยี่สิบเอ็ดคนแล้ว มีใครที่กำลังทำอยู่มีไหมครับ
มีค่ะ
โอเค
ของเพื่อนค้างค่ะอาจารย์
อ่ะโอเคถือว่าประมาณนี้เนาะครูจะเทสไปนะครับว่าข้อสอบชุดแรกนะครับ ข้อสอบอันแรกเป็นแบบมัน multiple choice หมายความว่าเลือกกขคง A B C D นะครับเราเลือกได้อยู่แล้วนะครับอันที่สองอันนี้เป็นแบบเติมคำแบบสั้นๆนะครับมายี่สิบสองคนละนะหมายความว่าเขาจะมีช่องให้เรากรอกเสร็จแล้วก็คลิก submit ส่ง นะครับ อ่ะครูขออนุญาตปิดนะครับเดี๋ยวลองชุดต่อไปนะครับ ขอโค้ดนะครับแล้วก็ save for review ไว้ก่อนนะครับ โอเค ต่อไปนะครับขอชุดที่สามนะครับ เดี๋ยวนะขอให้เวลาเพิ่มนิดนึง ขอเพิ่มเมื่อกี้ให้เวลา สักสองนาทีแล้วกัน สามก็ได้ครับอ่ะสาม limit ตอบได้แค่คนละครั้งนะครับอันนี้จะมีการตอบมาแค่คนละครั้งนะครับ โอเคเดี๋ยวลองดูเนาะ อันนี้ผ่าน Word Cloud นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอ่ะมาละ Word Cloud นะครับ อันนี้ไม่น่าจะใช่ตัวนี้นะ นะ เรื่องบอร์ด อ่าโอเค เดี๋ยวดูคำตอบก่อนเนาะว่า ลักษณะของการสร้างเป็นแบบไหนนะครับ เราตอบสั้นๆมาก็ได้นะกดได้มาได้ไหมเอ่ย พอนี้ใช้เป็นคลาวด์นะครับ ฝากเขาไปเก็บไว้ อ่ามาแล้ว เขาบอกว่าการให้กลุ่มโอเคมาหนึ่งคนแล้วนะครับลองดูที่รายละเอียดว่ายังไง อันนี้แตกต่างนะครับไม่ได้เป็นกล่องข้อความแล้วนะครับอันนี้เป็นข้อความแล้วก็ขึ้นมาทับทับทับกัน นะครับอ่าพอคนใหม่เข้ามาอันเก่าก็จะหาย โอเค อ่าอีกห้าสิบวินะครับ อ่าอันนี้ เนื่องจากว่าครูยังไม่ได้ลองปลายทางนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราเหมือนกับเป็นหนูทดลองให้ครู เนาะอ่าก็คือเป็นผู้ใช้ก่อนนะครับครูเป็นคนออกข้อสอบแล้วดูรายละเอียดนะครับตรงนี้เป็นแบบเติมคำนะครับแต่ใช้เป็นลักษณะของ cloud นะครับเป็น word cloud นะครับ เหมือนเป็นก้อนเมฆนะครับไม่ได้เป็นแบบ short answer นะครับข้อความสั้นๆอีกยี่สิบสองวิ นะครับยี่สิบเอ็ดคนละตอนนี้จะมีมาเพิ่มอีกก็เอ่ย อ่าโอเคเดี๋ยวครู save ไว้ก่อนนะครับ save for review ที่หลัง นะครับ View response โอเค ไฮไลท์อันนี้คือคนที่ตอบมากที่สุดนะครับเหมือนเหมือนกันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเรามีการพิมพ์ข้อความที่คล้ายๆกันมันจะกลายเป็นตัวอักษรตัวใหญ่ นะครับ แบบนี้นะครับ สองอันดับแรกที่มีคนใช้มากสุด พิมพ์มากสุดจะเป็นตัวนี้ นะครับโอเค เดี๋ยวขอดูหัวข้อต่อไปหัวข้อต่อไปเป็นเรื่องของการเอ่อดอ นะครับ drawing ก็คือลักษณะของการขีดเขียนนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนว่า เขาได้ไหม ซ่อนไว้ก่อนเนาะ ให้เวลา สอง หนึ่งนาทีแล้วกันเนาะสองนาทีก็ได้อ่ะ อ่า โอเค
อะไรอ่ะ ขีดยังไงอะคะ
เราสามารถเขียนได้ลูกหนูลองวงดูดิเข้าไปวงได้ไหม วงที่รูปได้ไหม ใช่ครับ Open Slide มา แล้วมีมีคำว่า submit ไหมลูกตรง Open Slide อ่ะ อ่า ลองวงมาเลยลูกมีใครตอบเรามาแล้วบ้าง มันขีดเขียนได้ลูกหนูลองขีดเขียนดูในในตัวรูปสิ แล้วมันมีมี submit ไหม ไม่มีใช่ไหม ขออนุญาต มี submit ไหมลูก ต้องวงก่อนต้องขีดเขียนอะไรเข้าไปข้างในก่อน
ผมไม่ได้
มันอาจจะจำกัดลูก
อาจารย์ถ้าผมผมขีดไม่ได้
อ่ะนี่ไงโอเคแล้วใช่ไหม อ๋อ อ่า แล้วก็ปิด หรือว่าเลื่อนลงล่างมีอันนี้แบบนี้มีล่างนี่ไงมีไหม มีจะ save slide อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ save slide นี่ไงดูเนี่ย อยู่ตรงเนี้ยหนูว่ากดเนี่ยเนี่ย เออไม่ไม่ขึ้นหรอกหนูไม่ได้เลื่อนลงล่าง หน้าจอมันใหญ่เลื่อนมองไม่เห็นนี่ไงเห็นไหมรูปมาแล้วเนี่ย ถ้า submit มาแล้วเนี่ยคนแรกเลือกนี้คนที่สองเลือกอันนี้ไงนี่ไง
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวกดให้ใหม่ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวกดให้ใหม่
สามนาทีดีกว่าไหม
เออ เดี๋ยวปรับให้ใหม่ลูกเดี๋ยวปรับให้ใหม่ เนาะ เดี๋ยวนะครูขอไปปรับเวลาให้ก่อน เดี๋ยวนะครับเมื่อกี้ให้สองนาทีอ่ะเพิ่มเป็นสามนาที อ่ะ เฮ้ยข้อนี้ไม่ใช่ลูกโทษทีผิดข้อผิดข้อเดี๋ยวเดี๋ยวผิดข้อผิดข้อ อ่ะมาแล้วเนาะ อ่ะมาแล้วอย่างนี้ขึ้นมาอย่างนี้ ขออนุญาตลองลองนะครับ คราวนี้ใครเลือกอะไรก็จะขึ้นมาแต่จริงๆเราจะมองไม่เห็นถูกไหม นะครับแต่ว่าอันนี้คือหน้าจอครูครูจะเห็นว่าเราเลือกอะไรบ้าง อ่า อะไรก็ได้ลองลองไปก่อนอันนี้เราเราแค่เทสเพราะหนึ่งครูก็ยังเพิ่งมาจับตัวนี้ใหม่เหมือนกันครูอยากจะรู้ว่าเอาพุทมันเป็นแบบไหน นะครับ อ่า แต่อย่างแรกครูรู้แล้วว่ามันจำกัดอยู่ที่ห้าคนนะครับ แล้วก็จะดูว่าถ้าโพลได้มากกว่านั้นไหม นะครับ
ใช่ที่ว่าเขาออกข้อสอบกันนะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่ครูสมมติว่าครูมีรูปมาให้แล้วเราต้องเลือกคำตอบอ่ะแต่ละคนก็จะมีหน้าจอใครหน้าจอมันแล้วก็มาเลือกนะครับแล้วครูก็จะมาตรวจตรงนี้ว่าคะแนนใครบ้าง นะครับได้เท่าไหร่
เดี๋ยวมันถามหรือว่าใครทำได้
ข้อดีตัวนี้นะครับมันไม่จำเป็นจะต้องใช้แอปสำหรับคนสอนนะตัวนี้ใช้เป็น PowerPoint เลยนะครับแล้วลงลงโปรแกรม เอ่อ plug-in เพิ่มเฉยๆเฉยๆอย่างเดียวนะครับของเราขอให้มีเน็ตแล้วเข้าได้เลยเหมือนพวกโปรแกรม Quick โปรแกรมอะไรต่างๆนะครับ หมดเวลาแล้วเนาะ มีมีต่อไหมเนี่ยมีใครไม่เลือกมีไหม มีไหมครับใครจะทำต่อครูจะโค้ดแล้วนะ โค้ดเลยนะครับ อ่า แต่ตัวหนึ่งที่เราจะเจอบ่อยๆนะครับคือ PowerPoint เวลาทำงานหนักๆอ่ะ PowerPoint มันชอบค้างนะครับ
กลัว ไม่ไม่เสียไม่ไม่แย่แน่นอน ตอนแรกแม่
ฮะ อ่าโอเค ครูทันไม่ทันเซฟเลยคราวนี้ข้อนี้ไม่เป็นไร อ่าเดี๋ยวเราลองดูข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้ายจะเป็นลักษณะของการอัปโหลดรูป จะขอดูรูปอัปโหลดหน่อยนะครับไม่ต้องใช้รูปใหญ่มากนะครับ
เอาที่นักเรียนชอบ เอาเป็นรูปตัวเองได้ไหม
แสดงว่าตัวเองจะเป็นสินค้านะลูก อ่า
รูปผู้ชายไหม
อ่าให้เวลาสองนาทีนะ
ยังไม่ขึ้นเลย
อ่าสามนาทีเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครูยังเพิ่งเลือกลูกกำลังเลือกอยู่ อ่าโอเค
พี่ไม้
อันนี้ต้องคลิกที่ปุ่มอัปโหลดนะครับเราเลือกรูปของเรามารูปอะไรก็ได้ครับรูปอะไรก็ได้ อ่ารูปไหนก็ได้ใส่มาครับ ยกเว้นรูปโป๊อย่าเอามานะครับ อ่าเนี่ยเนี่ยเพื่อนส่งมาแล้วอย่างเงี้ย ใครส่งมาจะขึ้นรูปมาเลยอย่างเงี้ย นี่ มาแล้วนี่เพื่อนที่มาก่อนนะ หนึ่งรูป นี่ มาแล้วครับอย่างนี้เลย โอเค นะครับรูปภาพอันนี้เป็นอัพโหลดรูปอ่า
มีเสียง
เห็นตรงนี้เหรอ
อ่าโอเคมาแล้วมาแล้ว
ถ่าย อุ้ยใครวะ อันนี้ใช่ไหม
นี่เอาไปอะไรอ่ะ
อุ้ย อุ้ย ใครลงตรงนี้อ่ะ
ครูทำอะไรก็ได้มั้งเนี่ยครูกดถูกใจได้ไหมเนี่ย เนี่ย ทางครูก็สามารถกดถูกใจเราได้รูปหัวใจเนี่ยครับ รู้สึกว่า submit ไปแล้วมันจะไม่ให้โหลดแล้วนะ โอเคยังมีใครยังไม่อัพอีก อ่า จะจะจบแล้วนะมีแค่นี้นะของการใช้งานนะครับเป็นแนวทางในการออกแบบนะครับข้อสอบ นะครับที่ใช้เป็นออนไลน์ได้นะครับ
อ๋อทำไมมันไม่โหลด
มันทางกระบะตรงนี้ก็ได้
ฮะ
หิวเลย
อ่ารู้สึกจะหมดแล้วนะโอเคครูขอเซฟไว้ก่อน นี่
อาจารย์คะมันส่งไม่ได้แล้วอ่ะ
อ๋อหมดเวลาลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าเนาะอันนี้ทดลองแล้วครบแล้วเพราะว่าเดี๋ยวครูให้ดูตัวอย่าง อ่า อันนี้โปรแกรมครูสร้างด้วย PowerPoint นะครับ PowerPoint แล้วก็ไปดาวน์โหลดโปรแกรมมานะครับชื่อว่า classpoint นะครับตัวนี้เป็นโปรแกรม classpoint นะครับแล้วครูก็ สร้างข้อสอบ นะครับเมื่อกี้ข้อสอบของเรามีอะไรบ้างนะครับที่มีเขามีให้เราเลือกนะครับหนึ่ง multiple choice สอง word cloud ที่เห็นเป็นรูปข้อความตัวใหญ่ๆใช่ไหมนะครับ อันที่สาม short answer ที่เป็นกล่องกล่องนะครับ อันที่สี่สไลด์นะ slide drawing นะครับ drawing เนี่ยที่เราวงรูปที่เราต้องการ และสุดท้ายเมื่อกี้ image upload ตอนนี้ครูได้ข้อมูลครบแล้วในส่วนของการใช้ทั้งห้าแบบ เพื่อที่จะออกข้อสอบในครั้งต่อไป ข้อดีของตัวนี้นะครับสามารถที่จะสอบออนไลน์เรานั่งอยู่ที่ไหนก็ได้เพราะเมื่อครูให้รหัสไปแล้ว ครูตั้งเวลาไว้แล้วทุกคนก็จะได้เวลาเท่าๆกัน นะครับคล้ายๆกับการสอบด้วยอะไร Google Google Form ถูกป่ะ Google Form Classroom นี่จะเป็นลักษณะการส่งงานในเวลา นะครับโอเคนะ ขอบใจพวกเรามากสำหรับในส่วนของการทดลองนะครับขออนุญาตปิดวิดีโอก่อน นะครับครูบันทึกวิดีโอไว้เมื่อกี้ในส่วนของการทดสอบนะครับ